มาสายอีกแล้ว
สวัสดีครับเท่าแก่เนี้ยเราก็แก้แล้วเจ้าเถียมแล้วครับ
ถ้าห้านาทีไม่ถึงเธอไม่ต้องมาแล้ว ไม่เคยตรงเวลาเลย
ผมจะถึงแล้วครับ
เก้าโมงสามสิบห้าแล้วยังไม่มาอีก มันเกินไปแล้ว มาแล้วเหรอวันนี้ฉันจะไล่คุณออก มาสายอีกแล้วยังขี่ช้าขนาดนี้แล้วคุณไม่ต้องมาแล้ว
ขอโทษครับเท่าแก่เนี้ย ผมขี่ไวสุดๆแล้วให้โอกาสผมอีกครั้งนะครับ
มอเตอร์ไซค์เท่มากเลยแต่ช้าขนาดนี้ทิ้งได้แล้ว
นะครับเท่าแก่เนี้ยให้โอกาสผมอีกครั้งนะครับ
ไม่ต้องพูดแล้วไป
เท่าแก่คารอครับ
ว้าว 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 โคตรเท่เลย ขายทำไมล่ะครับ
ผมช้าไปเหรอครับ ถ้าผมตกงาน
ให้ผมจัดการเถอะ
ระบบขับเคลื่อน CT เพิ่มความเร็ว แรง ทนทาน วันนี้คุณไปสายไหม